สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ สมบัติเชื้อใจอีกนะครับหลังจากหยุด ทำไปวันสองวัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามตลอดมาวันนี้มาดูวิธีการ ทำเคาะบังโคลนหลัง Honda City นะครับนะครับ เคาะเอาไปนะครับกระตุกเอา เพราะว่ามันอยู่ เราก็ค่อยๆดึงออกมานะครับค่อยๆดึงออกมา พอดึงออกมาเสร็จได้รูปได้ร่างเสร็จเราส่งมาให้ แผนกโป๊เนี่ยครับมีฝาปิดท้ายด้วยนะครับมีกันชนหลังด้วย เนี่ยแหละครับรูปมาแล้วก็จะเคาะให้เป็นรอย รูปให้เนียนเลยนะครับ พอเราขัดสีโปงสีโป๊เนี่ยฮะสีโป๊ก็จะโป๊ออกมาอย่างนี้เราก็ขัดน้ำก็จะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันกับกันชน กับตัวเหล็กที่เราโป๊เนี่ยครับพอขัดออกไปก็จะเรียบเนียนเนื้อเดียวกัน เราจะพอพ่นสีออกมาก็จะไม่เห็นขอบเห็นรูปเห็นร่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกท่านขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดที่ไม่ทอดทิ้ง ช่องสมบัติเชื้อใจกันนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เอาเข้ามาห้องพ่นแล้วก็จะพ่นสีเนี่ยฮะลงสีเที่ยวแรกก็จะประมาณนี้ครับคือลงสีเที่ยวแรกนี่ก็จะลงโกยบางๆก่อนนะครับจะไม่ค่อยอัด พอถ้าอัดก็จะย่น เราก็ค่อยๆพ่นโกยเอา ลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะฮะจะ พ่นแล้วก็พ่น แลกเกอร์ นี่ครับพอลงแลกเกอร์เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเงา แวบอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกระจกเลย เนี่ยครับพอทำเสร็จออกมาเดี๋ยวก็ ส่งไปประกอบเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบเข้าว่ามันจะเข้ารูปเข้าร่างสวยไหม เนี่ยนะครับนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้ว ออกมาอย่างหล่ออย่างสวยเลยนะครับ
ต่อขั้นเดียวนะ
ขอบคุณ
เอาไว้เพื่อให้เขามีงานเฮ็ด
แฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับ ชมตลอดมาอย่างเหนียวแน่นขอบคุณมากๆครับผม
เดี๋ยวไปปัดอีกขั้น สองขั้น